วิธีเลือกซื้อกะละมังเลี้ยงแหนแดง ราคาไม่แพง แล้วก็เหมาะสมการใช้งานที่สุด ต้องเช็คอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ที่สวนโอแกนีเราจะใช้กะละมังเบอร์ 55 หรือ 56 ค่ะ กำลังพอเหมาะมากเลย แต่ถ้าไปซื้อแล้วไม่มีขนาดของกะละมังบอกนะคะ ก็ให้ใช้วิธีวัดนะคะ นี่ วัดความลึกแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ 16 เซนค่ะ ถ้าเป็นความกว้างของกะละมังให้วัดที่ขอบในแบบนี้นะคะ ก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลาง 43 เซนค่ะ ขนาดนี้ก็เป็นเพียงค่าประมาณการนะคะ เพราะว่าแต่ละบริษัทอาจจะมี ใหญ่เล็กต่างกันนะคะ ทำไมครูกันบอกว่ากะละมังขนาดนี้เหมาะกับการเลี้ยงแหนแดงที่สุด นั่นเป็นเพราะว่าแหนแดงเขาชอบน้ำที่ลึก 10-15 เซนค่ะ แล้วก็กะละมังนี้นะคะก็จะ 16 เนี่ยก็คือถือว่าใช้ได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเจาะรูกันเวลาฝนตกแล้วทำให้แหนล้นออกจากกะละมังค่ะ วิธีเจาะรูนะคะก็วัด จากปากขอบกะละมังเนี่ยไป 2 เซนนะคะ แล้วก็เจาะรูไว้นะคะ การเจาะรูนะคะสามารถที่จะใช้สว่านใช้เหล็กแหลมไปลนไฟแล้วก็ มาเจาะได้นะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะง่ายๆ ทุกบ้านต้องมีค่ะ มีดปอกผลไม้นะคะที่เป็นปลายแหลมนะคะ ก็แค่เอามา จิ้มตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุนก็คือใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเจาะรูไว้แบบนี้ค่ะ เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลออกไปที่รูแหนก็จะได้ไม่ล้นกะละมังออกนะคะ ถามว่าถ้าไปซื้อกะละมังที่มีความสูงจากก้นกะละมังถึงปากกะละมังแค่ 10 เซนได้ไหม คือแนะนำนะคะว่าไม่อยากให้ซื้อแบบนั้น เพราะว่าเราจะต้องเผื่อเจาะรูไป 2 เซนใช่ไหมคะ ก็เหลือแค่ 8 เซนหรือ 7 เซนอะไรแบบนี้ จากประสบการณ์ของที่สวน เราก็เคยทดลองมาแล้วนะคะ ซื้อกะละมังไซส์ที่มีความ สูงแค่ 10 เซนนะคะ ปัญหาที่เจอคือเวลาช่วงฤดูแล้งฤดูร้อนเนี่ย จะทำให้น้ำที่เลี้ยงแหนนะคะ ร้อนจัดอุณหภูมิสูง จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของแหนแดงค่ะ ฉะนั้นก็คือไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้เลือกซื้อกะละมังขนาดเล็กนะคะ จะได้ประหยัดค่ะ อย่างตัวอย่างตัวนี้นะคะ เป็นกะละมังไซส์ใหญ่มากและลึก 25 เซนค่ะ ทำให้เปลืองปุ๋ยด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะแพงกว่าค่ะ ไม่แนะนำนะคะ แต่ว่า ถ้าใครมีอยู่แล้วก็นำมาใช้ก็จะได้เกิดประโยชน์ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเทคนิคที่ครูกันจากสวนโอแกนีเกษตรอินทรีย์นำมาฝากสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงแหนแดงนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อกะละมังนะคะ ก็คือถ้าได้ความรู้ไปก็จะช่วยให้เราคัดเลือกกะละมังที่ราคา ไม่แพงและเหมาะกับการใช้งานด้วยที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะใบละ
กะละมัง
20 บาทเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า ราคาจะขึ้นหรือเปล่า บางที่เขาก็จะ ขายอยู่ในราคา 25 บาทนะคะ เราก็เคยทดลองซื้อมาใช้เหมือนกันนะคะ พอใส่น้ำเข้าไปแบบนี้พอยกกะละมังทีขอบกะละมังปริเลย อันนี้ก็ให้ใช้ให้เลือกดูนะคะว่านอกจากเรื่องราคาก็เลือกดูคุณภาพด้วย แต่ว่าถ้าไปซื้อกะละมังไซส์ใหญ่ๆนะราคาแพงมากๆ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ยกเว้นว่าซื้อมาแล้วก็ไปใช้กับงานอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิค ดีๆ สาระดีๆ ที่สวนโอแกนีเกษตรอินทรีย์นำมาฝากนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะ สามารถสอบถามเราได้เลยนะคะ เม้นใต้คลิปไว้หรือว่าติดต่อเรามาทางที่ LINE ที่ Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ